สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
ผู้อาวุโสเสวียนพูดขึ้นว่า
ใช่แล้วข้าเองมหาจักรพรรดิจะได้รวบรวมสัตว์วิญญาณจำนวนมากจากป่าใหญ่ชิงโตเพื่อโจมตีโรงเรียนสื่อไหลเค่อโดยไม่ต้องคำนึงถึงผลที่ตามมาทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้
เสียงที่เย็นชาของตี้เถียนก็ดังขึ้นอีกครั้งว่า
ทำไมนั่นเหรอเจ้าพวกมนุษย์ที่น่ารังเกียจถามข้าว่าทำไมงั้นเหรอหลายปีที่ผ่านมานี้พวกมนุษย์อย่างเจ้าเคยหยุดทำร้ายและฆ่าสัตว์วิญญาณอย่างพวกเราแล้วหรือยังพวกเราสัตว์วิญญาณอาศัยอยู่อย่างสันโดษในป่าใหญ่สิงโตแต่ว่าพวกมนุษย์ก็ยังไปที่นั่นเพื่อคุกคามพวกเราพวกเจ้าได้ฆ่าเผ่าของข้าและทำร้ายร่างกายของพวกเขาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองสัตว์วิญญาณของพวกเราลดลงเรื่อยๆแต่ว่าจำนวนวิญญาณจารย์ของพวกเจ้าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหากยังเป็นแบบนี้ต่อไปสัตว์วิญญาณของพวกเราจะต้องสูญพันธุ์ในวันหนึ่ง
ผู้อาวุโสเสวียนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า
พวกเราก็รู้เกี่ยวกับปัญหานี้เหมือนกันมหาจักรพรรดิจะต้องเข้าใจว่ามนุษย์ก็ไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นเช่นกันแต่ว่าการมีอยู่ของวิญญาณยุทธได้ก่อให้เกิดห่วงโซ่อาหารนี้ขึ้นมาและวิญญาจารย์ต้องล่าและฆ่าสัตว์วิญญาณเพื่อรับวงแหวนวิญญาณหากพวกเขาต้องการแข็งแกร่งขึ้นตอนนี้เรากำลังพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อหาวิธีแทนที่วงแหวนวิญญาณและเรากำลังค้นคว้าอยู่อย่างน้อยในตอนนี้จำนวนสัตว์วิญญาณของเจ้าก็ยังมีมากเพียงพอยิ่งไปกว่านั้นสัตว์วิญญาณของเจ้าไม่เคยฆ่ามนุษย์มาก่อนหรือไม่จำนวนมนุษย์ที่ได้เข้าไปในถิ่นของเจ้าและได้รับบางสิ่งบางอย่างนั้นน้อยกว่าจำนวนวิญญาจารย์ที่สัตว์วิญญาณได้เข้าไปมากเรื่องนี้มีกันและกันเสมอมายิ่งไปกว่านั้นเจ้าลืมสัญญาที่ทำไว้กับเราแล้วหรือเป็นไปได้ไหมว่าด้วยศักดิ์ศรีของเจ้าในฐานะอสูรเทพจะทำเรื่องทรยศเช่นนี้
มหาจักรพรรดิหัวเราะอย่างเย้ยหยันและเขาก็พูดว่า
อย่าพยายามหลอกข้าในตอนนั้นพมยุทธเทพมังกรยังไม่ค้นพบวิธีที่จะทดแทนวงแหวนวิญญาณได้และยิ่งไม่ต้องพูดถึงเจ้าเลยข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะสามารถทำได้ส่วนว่าเรื่องสัญญาเจ้ายังกล้าที่จะพูดคุยกับข้าเรื่องสัญญาอีกเหรอหากความทรงจำของเจ้ายังคงใช้งานได้เจ้าน่าจะจำได้ว่าในป่าใหญ่สิงโตของเรามีสิ่งมีชีวิตที่สำคัญอย่างยิ่งนั่นคือสิงห์ทองสามตาสิงห์ทองสามตางั้นเหรอ
เมื่อได้ยินชื่อนี้ผู้อาวุโสเซียนก็รู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะและลางสังหรณ์ร้ายก็เข้าครอบงำหัวใจของเขาทันทีวิญญาจารย์หลายคนไม่คุ้นเคยกับชื่อนี้และแม้แต่ผู้อาวุโสทั้งหมดของหอเทพสมุทรก็ไม่ทราบเกี่ยวกับการมีอยู่ของสิงห์ทองสามตาแต่ทว่าผู้อาวุโสเสวียนรู้จักมันเป็นอย่างดีเขาเคยเห็นมันมาก่อนด้วยตาของเขาเองแน่นอนว่าเขาเข้าใจถึงความสำคัญของสิงห์ทองสามตาต่อป่าใหญ่สิงโตและแม้แต่มหาสไลด์ทั้ง5ตัวที่เฝ้ารักษาพื้นที่สังหารของป่าใหญ่สิงโตในทางปฏิบัติก็ไม่มีความสำคัญเท่ากับสัตว์จักรพรรดิมงคลเป็นเพราะการมีอยู่ของสิงห์ทองสามตาทำให้ป่าใหญ่สิงโตสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็วในช่วงหมื่นปีที่ผ่านมาแม้ว่าวิญญาณของมนุษย์จะออกล่าสัตว์วิญญาณอยู่ตลอดเวลาแต่จำนวนและความแข็งแกร่งโดยรวมของสัตว์วิญญาณในป่าใหญ่สิงโตก็ไม่ได้ลดลงเลยแถมยังเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำอาจกล่าวได้ว่าสิงห์ทองสามตาคือผู้ขยายอำนาจของป่าใหญ่สิงโตทั้งหมดผู้อาวุโสเสวียนถามด้วยความไม่อยากจะเชื่อว่า
มีอะไรเกิดขึ้นกับสิงห์ทองสามตา
เขาไม่เชื่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับสิงห์ทองสามตาที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อป่าใหญ่สิงโต และยังได้รับการปกป้อง โดยห้ามหาสัตว์ร้ายที่ทรงพลังมาโดยตลอด สถานะของมันภายในป่าใหญ่ซิงโตนั้น ไม่ต่ำกว่ามหาจักรพรรดิและถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของมันจะด้อยกว่ามหาสัตว์ร้ายที่ทรงพลังมาก แต่ว่าสถานะของมันก็เหมือนกับจักรพรรดิมหาจักรพรรดิคำรามด้วยความโกรธและเมฆดำบนท้องฟ้าก็ดูเหมือนจะมืดมนกว่าเมื่อก่อนเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์วิญญาณที่อยู่ด้านล่าง พวกเขาทั้งหมดก็รู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วขึ้น มหาจักรพรรดิพูดว่า
ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับสัตว์มงคลทำไมเจ้าถึงคิดว่าข้าจะเริ่มสงครามเช่นนี้ทำไมข้าถึงต้องเสี่ยงชีวิตของเผ่าพันธุ์ของข้าเพื่อทำสงครามเช่นนี้ เมื่อไม่กี่วันก่อนเราได้สัมผัสถึงกลิ่นอายของการตายของสัตว์จักรพรรดิมงคล
เมื่อเขาพูดจบมังกรดำขนาดมหึมาที่วนเวียนอยู่ในเมฆสีดำก็หยุดชั่วคราวและลูกบอลแสงสีทองสองลูกเปล่งประกายเจิดจ้าขึ้นในทันที นั่นคือดวงตาของเขา ร่างกายดั้งเดิมของมหาจักรพรรดิอสูรเทพคือราชามังกรดำเนตรทองที่มีการฝึกฝนมาเป็นเวลากว่า800,000 ปี มังกรดำเป็นมังกรที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ที่สุดรองจากมังกรทองและมังกรเงิน และมหาจักรพรรดิน่าจะเป็นมังกรดำสายเลือดบริสุทธิ์เพียงตัวเดียวที่เหลืออยู่ในทวีปนี้ ด้วยอายุขัยที่ยาวนานถึง800,000 ปี เขาได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดในทวีปนี้ เมื่อรัศมีอันทรงพลังของเขาถูกปลดปล่อยออกมา แม้แต่ผู้อาวุโสเสวียนก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าหนังศีรษะของเขาตึงขึ้น
สัตว์จักรพรรดิมงคลตายแล้วเหรอ
ผู้อาวุโสเสวียนสูดอากาศเย็น หากเป็นเช่นนั้น การที่ฝูงสัตว์ร้ายบุกมาอย่างกระทันหันนั้น ก็สมเหตุสมผลแล้ว สัตว์จักรพรรดิมงคลนั้นสำคัญเกินไป มันเกี่ยวข้องกับอนาคตของป่าใหญ่ชิงโตทั้งหมด และอัตราความสำเร็จของสัตว์วิญญาณ ในการฝ่าคอขวดแสนปีของพวกเขาคราวนี้พวกเขาเดือดร้อนหนักผู้อาวุโสเสวียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆแสงสีเหลืองรอบๆมหิงเทวะเท่าเทียก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน ในขณะที่เขาพูดว่า
มหาจักรพรรดิข้าเสียใจมากที่สัตว์จักรพรรดิมงคลตาย อย่างไรก็ตาม สัตว์จักรพรรดิมงคลอาศัยอยู่ในป่าใหญ่สิงโตของเจ้ามาโดยตลอด และได้รับการปกป้องโดยผู้ใต้บังคับบัญชาที่ยิ่งใหญ่หลายคนของเจ้า เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เจ้ากำลังพูดว่ามีใครบางคนสามารถฆ่าสัตว์จักรพรรดิมงคลจากภายใต้การคุ้มครองของเจ้างั้นเหรอ
ความดุร้ายที่แพร่ออกมาจากมหาจักรพรรดิลดลงเล็กน้อย และเขาก็พูดอย่างเย็นชาว่า
แน่นอนว่าไม่มีใครสามารถฆ่าสัตว์จักรพรรดิมงคลในป่าใหญ่สิงโตได้ สถานะของสัตว์จักรพรรดิมงคลในป่าใหญ่สิงโตนั้นอยู่เหนือสิ่งอื่นใด แม้แต่ตัวข้าเองก็ยังไม่เต็มใจที่จะจำกัดนางมากเกินไป เมื่อไม่นานมานี้นางใช้ร่างปลอมในการฝึกฝนแบบปิด แต่ว่าร่างจริงของนางได้ออกจากป่าอย่างเงียบๆและน่าจะเข้าสู่โลกมนุษย์ของเจ้า เมื่อนางอยู่ในการฝึกฝนแบบปิด แม้แต่พวกเราก็จะไม่รบกวนนาง ใครจะคาดคิดว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนจะมีข่าวร้ายเกิดขึ้นกับนาง สัตว์จักรพรรดิมงคลสิงห์ทองสามตาได้ออกจากป่าใหญ่สิงโต และตายในโลกมนุษย์เหรอ
ผู้อาวุโสเสวียนพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า
มหาจักรพรรดิข้าเสียใจกับการตายของสัตว์จักรพรรดิมงคลอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม เนื่องจากมันประสบกับความโชคร้าย หลังจากที่มันออกจากป่าใหญ่สิงโต เจ้าจะแน่ใจได้อย่างไร ว่ามนุษย์ของเราเป็นผู้ก่อเหตุข้าเข้าใจถึงความโศกเศร้าของเจ้า อย่างไรก็ตาม เจ้าไม่สามารถใช้ชีวิตของมนุษย์และสัตว์วิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วนเพื่อล้างความเศร้าโศกของเจ้า
มหาจักรพรรดิหัวเราะเล่ากับว่าเขาเพิ่งได้ยินเรื่องตลก แล้วเขาก็พูดว่า
ไม่เกี่ยวอะไรกับมนุษย์งั้นเหรอ เจ้ารู้หรือไม่ว่าสัตว์จักรพรรดิมงคลตายอย่างไรข้าจะบอกเจ้าให้รู้ไว้ว่ากลิ่นอายของข้ามีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับสัตว์จักรพรรดิมงคล และข้าก็สามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจน ถึงสภาพของนางในตอนที่นางตาย นางสังเวยตัวเองให้กับมนุษย์อย่างพวกเจ้า และกลายเป็นวงแหวนวิญญาณให้กับมนุษย์โดยสมัครใจ นี่ยังจะบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมนุษย์อย่างพวกเจ้าเลยงั้นเหรอ อะไรนะ
ผู้อาวุโสเสวียนไม่สามารถรักษาความสงบได้อีกต่อไป ในช่วงเวลาสั้นๆ เขาคิดว่าสัตว์จักรพรรดิมงคลจะตายด้วยน้ำมือของมนุษย์ และเขายังคงคิดว่าจะโน้มน้าวให้มหาจักรพรรดิถอนกองทัพสัตว์วิญญาณของเขาได้อย่างไร เมื่อได้พบกับคำตอบเช่นนั้น ผู้อาวุโสเสียนพูดด้วยความโกรธว่า
มหาจักรพรรดิแม้ว่าเจ้าจะต้องการใส่ร้ายผู้อื่นในเรื่องนี้ เจ้าก็ควรจะหาเหตุผลที่น่าเชื่อถือมากกว่านี้ สัตว์วิญญาณจักรพรรดิมงคล สิ่งทองสามตาจะสังเวยตัวเอง เพื่อวิญญาจารย์มนุษย์ของเราได้อย่างไร เจ้าน่าจะรู้ดีกว่าข้าว่าสัตว์จักรพรรดิมงคลคืออะไร มันจะยอมสังเวยตัวเองเพื่อมนุษย์ได้อย่างไร
มหาจักรพรรดิพูดอย่างเย็นชาว่า
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ สัตว์วิญญาณตัวนั้นเกิดมาพร้อมกับสติปัญญา ไม่ด้อยไปกว่ามนุษย์อย่างพวกเจ้า และนางต้องเดินเข้าไปในโลกของมนุษย์ด้วยความอยากรู้อยากเห็น สัตว์วิญญาณตัวนั้นถือกำเนิดมาจากโชคชะตาแห่งสวรรค์ และนางก็ทำตามโชคชะตาของนางมาโดยตลอด ในโลกมนุษย์ของเจ้า มีสิ่งต่างๆมากเกินไป ที่จะทำให้นางมีมลทินได้ เป็นเพราะมลทินเหล่านี้ที่ทำให้สัตว์จักรพรรดิมงคลมีปัญหาทางจิตใจ อย่าพยายามที่จะทิ้งความรับผิดชอบของเจ้า ก่อนที่สัตว์จักรพรรดิมงคลจะออกจากป่าสิงโต มนุษย์เพียงกลุ่มเดียวที่เขาเห็น คือเจ้าและนักเรียนของเจ้า ข้าได้ยินมาจากราชันอัคคีว่า ในตอนนั้นนักเรียนคนหนึ่งของเจ้าได้โต้ตอบกับนางข้ามั่นใจได้อย่างแน่นอนว่าการสังเวยของนางนั้นเกี่ยวข้องกับนักเรียนของเจ้าคนนั้น ส่งเขามาให้ข้าและกองทัพของข้าจะไม่ลุกลานเมืองสือไลเคอร์มิฉะนั้นแล้วก็เราจะล้างเมืองสือไลเคอร์ด้วยเลือด และเราจะกำจัดทุกสิ่งไม่ให้เหลือแม้แต่ยา
หลังจากได้ยินสิ่งที่มหาจักรพรรดิพูด ความคิดของผู้อาวุโสเสวียนก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเช่นกัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่า คนที่มหาจักรพรรดิพูดถึงคือฮั่วหวีเฮาอย่างแน่นอน ผู้อาวุโสเสวียนก็อยู่ในตอนนั้น เขาจึงเห็นว่าฮั่วหวีเฮาได้รับพลังแห่งโชคชะตาส่วนหนึ่งจากสิ่งทองสามตา
เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งทองสามตาจะสังเวยตัวเองเพื่อเสี่ยวหวีเฮาแต่ฮั่วหวีเฮาที่หายตัวไปเมื่อเร็วๆนี้ในจักรวรรดิสุริยันจันทราเขาน่าจะตกอยู่ในอันตราย บางทีสิ่งที่มหาจักรพรรดิพูดอาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าสิ่งทองสามตาอยู่กับหวีเฮาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมเขาถึงไม่เคยพูดเรื่องนี้กับข้า
ผู้อาวุโสเสียนพูดว่า
มหาจักรพรรดิเขาไม่สามารถตกลงตามคำขอของเจ้าได้ นักเรียนที่เจ้ากำลังตามหาไม่ได้อยู่ในโรงเรียน และถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในโรงเรียน เขาจะมอบนักเรียนในโรงเรียนของข้าให้กับเจ้าได้อย่างไร
น้ำเสียงของผู้อาวุโสเสวียนเรียบและสงบ เขาตระหนักดีว่าเมื่อพิจารณาจากพฤติกรรมของมหาจักรพรรดิโดยการใช้คลื่นสัตว์ประหลาดมาบุกโจมตี แม้ว่าเขาจะมอบฮั่วหวีเฮาให้กับมหาจักรพรรดิแต่การตายของสัตว์จักรพรรดิมงคลก็เพียงพอแล้วที่จะกระตุ้นความก้าวร้าวและความเกลียดชังของสัตว์วิญญาณเหล่านี้อย่างเต็มที่ แม้ว่าพวกเขาจะไม่โจมตีเมืองสือไหลเคอแต่ว่าพวกเขาจะโจมตีเมืองอื่น และโรงเรียนสือไหลเคอจะต้องรับผิดชอบในการต่อสู้กับพวกเขา เสียงของมหาจักรพรรดิก็เย็นชาทันที ในขณะที่เขาพูดว่า
นี่หมายความว่าเจ้าไม่เต็มใจที่จะมอบนักเรียนคนนั้นให้เรา เจ้าอยากให้มีการนองเลือดแบบไม่รู้จบงั้นเหรอ
ผู้อาวุโสเซียนก็พูดอย่างเย็นชาว่า
ไม่ต้องพูดมาก จะสู้ก็สู้เถอะ เจ้าจะสามารถเหยียบย่ำความรุ่งโรจน์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอได้เหมือนกับที่เจ้าพูดอย่างนั้นเหรอ
มหาจักรพรรดิก็คำรามขึ้นไปบนท้องฟ้า
เจ้ากำลังลนหาที่ตาย
เมฆดำทะมึนขึ้นไป ในขณะที่เขาตะโกนอย่างดุเดือดว่า
ข้า
สัตว์วิญญาณที่หยุดอยู่นอกเมืองเสือไหลเคอเริ่มเคลื่อนไหวเหมือนสึนามิ เมื่อพวกเขาได้ยินคำสั่งของมหาจักรพรรดิแสงต่างๆส่องออกมาจากสัตว์วิญญาณเหล่านี้และเต็มไปด้วยกลิ่นอายที่บ้าคลั่งขณะที่พวกมันพุ่งเข้าหาเมืองเสือไหลเคอ
มหาจักรพรรดิเจ้ากล้ามาก
ผู้อาวุโสเสวียนคำราม ในขณะที่ร่างอันใหญ่โต ของมหิงเทวะเท่าเทียพุ่งขึ้นไปในอากาศเขาเหยียบเมฆสีเหลืองและพุ่งเข้าหามหาจักรพรรดิด้วยเขาเกี้ยวคู่ปีกมังกรอันยิ่งใหญ่ของมหาจักรพรรดิกางออกเมฆดำลอยขึ้นจากด้านหลังของเขาเขาเปิดปากของเขาและพ่นเปลวไฟสีดำขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า10 เมตรตรงไปยังผู้อาวุโสเสวียนในเวลาเดียวกันนั้นเขาของผู้อาวุโสเสวียนก็เปล่งประกายขึ้นและเขาสีน้ำตาลเข้มของเขาก็แวววาวและโปร่งใสอย่างรวดเร็วราวกับว่ามันถูกแกะสลักจากเพชรลำแสงที่เหมือนเพชรสองลำรวมกันเป็นหนึ่งเดียวในอากาศและพุ่งตรงไปปะทะกับเปลวไฟสีดำนั้นปุ้ม เสียงระเบิดดังขึ้นภูเขาและแผ่นดินก็สั่นสะเทือนในขณะนั้นแม้ว่าพวกเขาจะต่อสู้กันบนท้องฟ้าสูงหลายพันเมตรแต่การปะทะกันระหว่างพวกเขาก็ยังทำให้ภูเขาและพื้นดินสั่นสะเทือนมหาจักรพรรดิไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียวและยังคงลอยอยู่ในระยะไกลแต่ทว่าหลังจากการปะทะครั้งนี้ความเร็วในการพุ่งไปข้างหน้าของผู้อาวุโสเสวียนก็หยุดลงอย่างแรงเห็นได้ชัดว่ายังมีช่องว่างค่อนข้างมากระหว่างการฝึกฝนของผู้อาวุโสเสวียนกับมหาจักรพรรดิดวงตาสีทองขนาดใหญ่ของมหาจักรพรรดิฉายแววดูถูกเหยียดหยามอย่างเห็นได้ชัดและเขาก็คือพือปีกมังกรขนาดใหญ่ไปทางผู้อาวุโสเสวียนอย่างแรงท้องฟ้าก็กลายเป็นสีดำในทันทีสถานการณ์การเผชิญหน้าระหว่างเมฆสีดำกับเมฆสีเหลืองเปลี่ยนไปในพริบตาเมฆสีดำปรากฏทับลงมาบนท้องฟ้าและเมฆสีเหลืองทั้งหมดก็ถูกกลืนหายไปในพริบตาแม้แต่ร่างกายของผู้อาวุโสเสวียนก็เหมือนกันพื้นดินถูกปกคลุมไปด้วยความมืดในทันใดและสายฟ้าสีม่วงจำนวนนับไม่ถ้วนก็แวบวาบในเมฆดำแรงกดดันมหาศาลอธิบายฉากอันน่าตื่นตาของเมฆดำที่กดทับเมืองและขู่ว่าจะทำลายล้างเมืองนั้นอย่างสมบูรณ์ภาพอันน่าตื่นตานี้ทำให้กองทัพป้องกันเมืองเมืองเสือไหลเคอและทุกคนจากโรงเรียนเสือไหลเคอรู้สึกหดหู่ใจสัตว์วิญญาณอันดับหนึ่งของโลกผู้นำของ10มหาสัตว์ร้ายอสูรเทพมหาจักรพรรดิป่าใหญ่ชิงโตราชามังกรดำเนตรทองมันมีชื่อมากเกินไปในหัวของมหาจักรพรรดิครั้งนี้การตายของสัตว์จักรพรรดิมงคลได้ทำให้สัตว์วิญญาณที่ทรงพลังตัวนี้กดจัดเป็นอย่างมากเขาไม่ลังเลเลยตั้งแต่การโจมตีครั้งแรกคลื่นของฟ้าร้องผมกระหน่ำอย่างต่อเนื่องจากท้องฟ้าแต่ทว่าท้องฟ้ายังคงมืดมิดแม้แต่นักเรียนชั้นต่ำสุดของฝ่ายนอกก็สามารถบอกได้จากสถานการณ์นี้ว่าผู้อาวุโสเสวียนอ่อนแอกว่าและเสียเปรียบอย่างสิ้นเชิงนั่นคือความจริงมหาจักรพรรดิไม่ได้เป็นเพียงสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปโต้หลัวในปัจจุบันเท่านั้นแต่เขายังอาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปโต้หลัวทั้งหมดด้วยแม้ว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดพรหมยุทธ์เทพมังกรลงเสี่ยวเหยาจะอยู่ที่นี่เขาก็อาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมหาจักรพรรดิแม้ว่าเขาจะเป็นพรหมยุทธ์สุดขีดแต่ว่าวิญญาณยุทธมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดของเขามีต้นกำเนิดมาจากเผ่าพันธุ์มังกรดำในแง่ของความบริสุทธิ์ของสายเลือดจะเทียบกับมหาจักรพรรดิได้อย่างไรย้อนกลับไปเมื่อตอนที่มังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงพรหมยุทธ์เทพมังกรมู่เอินต่อสู้กับมหาจักรพรรดิเขาได้อาศัยความจริงที่ว่าธาตุแสงของเขาเป็นธาตุที่ตอบโต้ทางธรรมชาติกับธาตุแห่งความมืดของมหาจักรพรรดิจึงสามารถควบคุมมหาจักรพรรดิได้แต่เขาก็ยังด้อยกว่าเล็กน้อยแต่ถ้าหากว่าเป็นหลงเซียวเหยาในตอนนั้นได้ต่อสู้กับมหาจักรพรรดิเขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่าผู้อาวุโสมูเขาไม่คู่ควรกับมหาจักรพรรดิในการควบคุมความมืดหากผู้อาวุโสเสวียนไม่สามารถหยุดมหาจักรพรรดิได้และหากในที่สุดเขาเสียชีวิตในการต่อสู้กับมหาจักรพรรดิแล้วจะมีใครในเมืองเสือไหลเคอที่สามารถหยุดยั้งบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้เมืองเสือไหลเคอจะถูกทำลายจริงๆเหรอพวกเจ้ากำลังมองอะไรอยู่เตรียมการป้องกันไว้ขึ้นพลังลูกแรกของอาวุธวิญญาณเตรียมยิงวิญญาจารย์ทั้งหมดประจำตำแหน่งเตรียมพร้อมการต่อสู้และปฏิบัติตามคำสั่งของข้าพรหมยุทธ์เวลาเฉยชิงตะโกนด้วยความโกรธในที่สุดเสียงอันทรงพลังของเขาก็ดึงทุกคนออกจากความรู้สึกที่ถูกยับยั้งและระงับความรู้สึกเหล่านั้นในสงครามขวัญกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากเมื่อมีขวัญกำลังใจย่อมมีความเชื่อในชัยชนะหากไม่มีขวัญกำลังใจ แม้แต่กองทัพขนาดใหญ่ก็อาจไม่สามารถต้านศัตรูได้ กองกำลังป้องกันเมืองเสือไหลเค่อไม่เคยขาดคนกำลังใจเพราะความรุ่งโรจน์และเกียรติยศของคนรุ่นก่อนจากโรงเรียนเสือไหลเค่อทิ้งเอาไว้ และความรุ่งโรจน์นี้ได้กลายเป็นความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา แม้จะต้องเผชิญหน้ากับกองทัพสัตว์วิญญาณอันทรงพลังนับแสนตัว และแม้ว่าพรหมยุทธ์เท่าเทียที่อยู่บนท้องฟ้าจะเห็นได้ชัดว่าเสียเปรียบในการต่อสู้กับอสูรเทพ แต่ภายใต้การบังคับบัญชาของซือชิง ดวงตาของกองกำลังป้องกันเมืองเสือไหลเค่อก็มั่นคงและแน่วแน่ขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่คือสงครามที่ไม่อาจพ่ายแพ้ได้ ความพ่ายแพ้หมายถึงความตาย นี่เป็นการต่อสู้ระหว่างมนุษย์และสัตว์วิญญาณ และจะไม่มีการยอมแพ้ในสนามรบ มีเพียงการขับไล่สัตว์วิญญาณเหล่านี้และปกป้องเมืองเสือไหลเค่อเท่านั้น พวกเขาจึงจะมีชีวิตรอดได้ ปืนใหญ่ดักถูกดึงเข้าที่อย่างรวดเร็ว ภายใต้การควบคุมของวิญญาจารย์ปากกระบอกปืนใหญ่โลหะชี้ออกไปด้านนอกเมือง เนื่องจากกำแพงเมืองทางใต้หันหน้าไปทางป่าใหญ่ชิงโต ดังนั้นการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดจึงถูกจัดเตรียมไว้ที่กำแพงเมืองทางใต้ด้วย ปืนใหญ่หน้าไม้จูเก๋อที่ผลิตโดยสำนักถังบรรจุกระสุนเต็มที่แล้ว ปืนใหญ่แต่ละกระบอกมาพร้อมกับขวดนมปิดผนึก4ขวด มีเพียงปืนใหญ่หน้าไม้จูเก๋อบนกำแพงเมืองเสือไหลเค่อเท่านั้นที่มีรูปแบบดังกล่าว และค่าใช้จ่ายนั้นสูงเกือบ2เท่าของปืนใหญ่หน้าไม้จูเก๋อที่สำนักถังขายให้จักรวรรดิสิงหลัวและจักรวรรดิเทียนหุน แต่ว่าสำนักถังยังคิดราคาใช้จ่ายเฉพาะถูกกว่าขายให้2จักรวรรดิเพราะอาวุธวิญญาณป้องกันเหล่านี้ทำขึ้นสำหรับเมืองเสือไหลเค่อเท่านั้น ที่กำแพงเมืองทางใต้มีปืนใหญ่หน้าไม้จูเก๋อ32กระบอกเรียงกันเป็นแถวส่งเสียงดังกึกก้อง ปืนใหญ่หน้าไม้จูเก๋อทั้งหมดนี้เป็นอาวุธวิญญาณระดับ6ถึงแม้จะมีต้นทุนค่อนข้างสูง แต่มันก็ทรงพลังมากเช่นกัน และสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องในการต่อสู้เป็นเวลานาน ภายใต้การบังคับบัญชาของผู้อาวุโส นักเรียนจากฝ่ายในของโรงเรียนเสือไหลเค่อได้แยกย้ายกันอย่างรวดเร็วไปยังสถานที่ต่างๆ ตามกำแพงเมืองทางใต้ แม้ว่าในบรรดาคนเหล่านี้จะไม่ได้มีส่วนร่วมในการป้องกันครั้งก่อนจากคลื่นสัตว์ประหลาด แต่โรงเรียนก็ยังได้รวบรวมประสบการณ์จากการต่อสู้กับคลื่นสัตว์ประหลาดในครั้งก่อน
เอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ